รักนะคะ
รักพี่โทนี่นะคะ
รักเจ้าหญิงนะคะ
ตัวอีกไหนอุ้ย
โอ้ย
ว่า
โอ้ย โห Let's go แต่ต้องทีเดียวหน้าตึกปูน
เฮ้ย แม่นจัด
ซ่อมกล่องแรกครับ
วางให้เข้าแป๊บ
คิดว่าจะมีมาเพิ่มไหม
เพราะว่าเราจะมีอะไรเพิ่ม
4 คันแล้วนะ
มีอีก
ไม่โดนอุ้ย โทษพี่โทษ
ซ่อมเลยเรียกช่างตรงนี้ซ่อมตรงนี้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เช็คของกลางก่อนไหม เช็คตัวก่อนไหมครับ แล้ว
ขออนุญาตค้นตัวค่ะ
ได้ครับ เรียกช่างให้หน่อยครับ
ขออนุญาตค้นตัวค่ะเดี๋ยวน้องเรียกให้ก็ได้ ขออนุญาตค้นตัวค่ะ
โอ้โห รอบล้อมไปด้วยตำรวจ
อ้าวคุณ
อ้าวคุณ โคตรหงอไก่เลยว่ะ
โอ้โหคุณคือคุณแบบ ตรงเลย
หงอไก่โคตรหงอไก่อะ
คุณว่าเรามโนไม่พอคุณยังว่าเราไก่อีกเหรอ
เดี๋ยวกระจกแตกผมขับรถมันบาดตา
อ้าวเหรอคุณดีนะไม่บาดใจ
เดี๋ยวสุดทุย ตลกนะคุณหงอไก่
คุณเราไม่ได้ชื่อหัวไก่
ตำรวจมโน ตำรวจมโนนี่รู้ว่าเขาตำรวจคนเนี้ย เขามโนว่าเขามีพี่สาวแล้วเขาไม่มีด้วยนะ
ฮะ
เขามโนว่ามีพี่สาว
ไม่จริงไม่จริง มิ้นอันนี้มิ้นใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อุ้ยช่างยังไม่มามาละหน่อย
เฮ้ยไม่เอาไม่ให้
เร็ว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 
มีตังค์เปล่า
รอมาฟังมาละเร็วๆเนี่ยคุณช่างมาแล้วอ่ะ
มีตังค์หรือเปล่าถามก่อน
เช็คสักท่อนหนึ่งได้ไหม
ไม่มีตังค์หรือเปล่า ผมให้ละผมให้ฟังได้แต่ต้องมีตังค์
ใช่แล้วใช่แล้ว โห
ฟังได้แต่มีตังค์นะ
ได้มา
โอเค
200คุณ
ฮะไม่มี 200ถูกไป
อ่ะ คุณ เร็วเร็วแบบสักนิดนึงได้ไหมเห็นไหม
ขั้นต่ำ 2,000
อ่ะได้ค่ะมาร้อง
อ่ะนิดเดียวพอท่อนเดียวพอนิดหน่อยนิดเดียวพอ
โอ้โหย
เอาเร็วช่างซ่อมแบบช้าๆได้ไหม
ไม่ต้องจบ ไม่ต้องจบไม่ต้องจบนะ
เออมาแล้วมาแล้ว
ซ่อมอะไรนะ
เรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย เรามีคะน้านะ ขอเลือกคะน้าหน่อย เรามีผักกาดนะ ขอเลือกผักกาดหน่อย เรามีมะระนะ ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เลือกแล้วช่วยเปลี่ยนทิศมะระให้หน่อย
ทำไมอ่ะเพราะ
ไม่
อยากให้เธอหันมารักเราหน่อย
จบเพลง
หันมาละเราหน่อย
เอามาเลยโอนตังเลยคุณตำรวจ
ไปยังไง
กระเป๋าเลขอะไรคะ
5,000โอนให้นี้เลย
กระเป๋า 389
โอ้
ช่วยกันเลยคนละพันคนละฟังแล้วคุณรับผิดชอบเลย
ค่ะ 389ค่ะ
5,000แล้วช่วยเลยไปเก็บกันเอง
กระเป๋า3136ครับ
ลง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยก็แบบว่าอยากฟังเพลงอ่ะเนาะก็ต้องยอมจ่ายนิดนึง
ถูกต้องครับของดีมีให้ฟังแต่ต้องจ่ายตังค์นะครับ
คือแบบคือต้องใส่ต้องร้องแบบน่ารักแบบนี้บ้างไงถึงพี่หยำจะให้ตังค์ถูกปะ พูดเถอะไต่ไปก็ไม่ทันเขาหรอกพูดจริงๆเลย เออ
เรียบร้อยครับ
โอ้ ลุยกันเถอะโอ้โห บึ้ม บึ้มบั้มซัมเบ้สุด
เอาเอาเอา
เปิดวอด้วยตลอด
ๆว้าเขาได้เปิดเพลงอะ เขาได้เปิดเพลงอะ
ทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไร
ตุ้ม
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ใจเย็น
โอ้โห
ควันขึ้น
ไอ้ยาความ
เรียบร้อย
ไอ้ตลอด
รถตีจับเลย
ตลอด
เอากล่องมาตั้งให้เขาด้วยครับจะเลยชนก็ได้ โป้งเดี๋ยวดับเลย
ชนไหม ชนไทย
ชนเถอะชนเลยครับชนก็ได้ ชนดีกว่าไหมชนดีกว่าเดี๋ยวรถคันขาวมันบักอะลองนั่นด้วยชนดีกว่าชนแล้วค่อยมาตั้งกล่องเอา
ฮัลโหลคุณโทนี่
ครับ
รถมันขึ้นชิปอีจะไปรอดเหรอคะ
เดี๋ยวโอ้โหผมก็ต้องได้ซ่อมไหมชนคนขนาดนี้
ไม่คือแบบถ้าอยากซ่อมก็ซูเปอร์ไซย่าค่ะหนึ่งเพลง
ไม่มีคุณชนผมขนาดนี้
มี
คุณชนผมขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องแล้ว
ถ้าคุณอยากซ่อมคุณมินต้องร้องเพลงให้ตำรวจฟัง
ไม่ต้องร้องไม่เอา เขาให้เขา save เสียงนะครับผมเจอเขาผมเจอแต่ละคนเขาก็ร้องหมดเลย
ร้องร้องร้อง
ไม่เอาพอแล้ว
เร็วๆมีคนร้องเพลงตลอ
ไม่มีร้องแล้วพอแล้ว เอาหรอครับไม่ร้องแล้วผมไม่ร้องแล้วครับพอให้น้องเก็บเสียงแล้ว ผมใช้กล่องซ่อมแดงก็ได้ไม่ต้องเรียกช่างหรอก
โอ้ไม่เอาไม่เจ้า ไม่เอาไม่เจ้านะคะ ไม่เจ้า
แล้วถ้าเราเขาอยากร้องเพลงอ่ะก็โอนให้เขา10,000
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
10,000เอา
แล้วแบบเดี๋ยวเราไปแอบฟังเอา
ฟัง10,000
โอ้ย
คุณเราไปกับคุณด้วยได้ไหม
เดี๋ยว
ไอ้นี่คันไหน
อะไรครับเนี่ย ประตูไม่ได้ปิดแฮะ เสน่ห์เราแรงหมดเลยนะ
อะไรนะครับ
เปล่า แค่บอกว่าเราเสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะ
เดี๋ยว
เนื้อหอมมีหมูตำรวจ
เกี่ยวอะไรกับเขา
ก็รู้ตำรวจชอบเรานะ
เดี๋ยวคุยกันโอเคไหมแป๊บนึง
ทั้งสอนอให้เราคนเดียวเนี่ย
อ๋อเนื้อหอม อุ้ย
อุ้ย โดนตันทาง
ขอบคุณครับ โอ้ยโอ้ย เรียบร้อย
เรียบร้อย
เกม ไหวไหวไหวโอ้ย ยังไหวจริงหรือเปล่า ไม่มีกล่องซ่อมมาด้วยครับโอ้ยเล่นเลยอะกล่องซ่อมเดิมหมดอะ
พี่โทนี่มาพอดีเลยอ่ะ
ไหวป่ะน้องไหวป่ะน้องเรียบร้อย
หมดแล้ว กระเป๋าอะไรเอ่ย กระเป๋า
เฮ้ยเฮียซ่อมรถให้ด้วย
365
ซ่อมรถให้ด้วยขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปเลยไปชะแวว
ต้องทำอะไรอีก สนุกว่ะไอ้เหี้ยสนุกจัด
ไอ้รถ500นี่มันลงจัง
เออคืออะไรรถ500นี่เต็มไปหมดเลยอะ
เฮ้ย ใช้บัตรอันเจลหมดเลยครับทุกอันอะ
อะไรนะครับ
ของ ใช้บัตรอันเจลหมดเลยฮะทุกคนสองคนที่มาผมอะ
ครับนะ
ครับให้เหลือ5 ทีครับค่าปรับใส่ตัวผมนะเดี๋ยวผมมา แล้วบัตรอันเจลก็น่าจะไม่เกิน10 20ฮะ
ญาติคนตัวครับ
ถ้าสมมติต้องใช้บัตรอันเจล10หรือ20อะก็ดึงออกไปเลยนะครับโอเคไหม
โอเคได้ครับ
แล้วก็ใส่บิลที่ผมนะครับขอบคุณครับ
ของคุณผู้หญิงใส่บินที่โทนี่นะแล้วก็ใช้บัตรอันเจล ฮัลโหล
นะโทรมา
ผู้หญิงอยู่ไหนอะ
โทรหาแล้วนะครับ
ฮัลโหลผู้หญิงอยู่ไหน อ่าเขาจะใช้บัตรอันเจลนะคนนั้นน่ะแล้วก็ค่าปรับใส่ที่สตีฟอะ
เอ้ยแป๊บนึงนะ ผู้หญิงอยู่ไหนเนี่ยโอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยโทนี่พูดผิด
ตีบเฉยเลย
ไอ้ยันตีพูดผิด
แต่คนตัวครับ
อันนี้ 3,000นะ
ครับใส่ที่ผมมาเลยฮะแล้วฝากบัตรอันเจลด้วย
ของผู้หญิงเท่าไหร่อ่ะ
ผมเมื่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาฮัลโหลเขาเมื่อแป๊บนึงนะครับ
โอเคครับโอเคครับโทนี่
เขาเมื่อนะเดี๋ยวมา
ครับ
เจ้าครูเท่าไหร่ของคุณโทนี่ นะ
เขามีบัตรดำบัตรแก๊ง
อ่ะฮะเงิน
5 นาทีปะ
5 นาที
ใช่ ค่าปรับ3,000
พี่โทรมาครับนะขอแป๊บนึง
ของผู้หญิงก็ต้อง 1,500ถูกไหม
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวค่าปรับเดี๋ยวใส่ที่โทนี่เลย
ก็ 1,500 อืม ก็1,500 5 นาทีเหมือนกัน
โอเคค่าปรับเคลียร์แล้วเหลือ จำคุกของโทนี่5 นาทีอ่ะของผู้หญิงเท่าไหร่
ก็ของผู้หญิงก็จะของส่วนผู้หญิงเลยจะเป็นหลบหนีเอา หลบหนีก็จะเป็นอีกคดีหนึ่ง
โอเค
ก็ไม่มีก็บัตรดำใช่ไหม
ของผู้หญิง เขาถ้า
ผู้หญิงไม่มี ไม่คือสมรู้อ่ะสมรู้อ่ะก็คือเฉพาะของกลางเท่านั้น
อ่ะ
แล้วก็หลบหนีก็อีกคดีหนึ่ง
อ่ะฮะ
ก็จะเป็น10 นาทีอะ
เขาใช้บัตรอันเจลบัตรอันเจลใช้ได้ปะ
เกียร์ทีอะ
ของผู้หญิง
ไม่ใช้บัตรเจอเกียร์ที
ต้องใช้กี่ใบอ่ะต้องใช้10 นาทีปะโอีเค
สิบนาท 10 นาทีใบหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเค
ก็จะเหลือ 5 นาที
เดี๋ยวไอดึงออกเดี๋ยวไอดึงออกจากตัวโทนี่ให้
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ต้องให้เขากิฟอย่างเดียว
ไม่เขาบอกให้ดึงไงเพราะว่า
ไม่
เขาเหม่อ
เขาไม่อยู่อ่ะใช่ใช่
มันดึงไม่ได้นะ ลองดึงดูดิดึงได้ปะ
อ่ะแป๊บนึง
เพราะว่าลองแล้วอ่ะดึงไม่ได้นะ
แป๊บนึง
อืม
เออดึงไม่ได้อ่ะ
ใช่ต้องให้เขากับกิฟอย่างเดียวอ่ะ
แล้วโทนี่ไม่อยู่แล้วด้วย
ไม่งั้นก็ต้องรอเขาอะ ก็เดี๋ยวให้บอกเขาอะว่าใช้บัตรเจล10 นาที ก็เดี๋ยวของคุณผู้หญิงจะโดน5 นาทีนะครับ
ครับ
โอเค
งั้นรอโทนี่ก่อนแล้วกัน
เอ้ย มาแล้ว
โทนี่ครับ
ครับ
มันต้องกิฟ
รบกวนกิฟบัตรอันเจลหน่อยนะ
อ๋อได้ครับเลขครับ
10 นาทีครับ10 นาที
เลขครับ
235ครับ
ขอบคุณครับเนี่ย
โอเคครับ5 นาทีนะ
ตอนนี้กูมาแล้ว
นะเจอนู้นครับนะเจอนู้น
โอเคโอเค
แล้วเราจะออกมาพบกันใหม่ มับเข้าให้ อ้าวยังไม่ไป มับ อ้าวยัง มับยังอีกยังไม่ไปจริงครับเนี่ย ทำไมน้อง15ฮัลโหล โดนเท่าไหร่อ่ะ
โดน โดนโดนอะไรโดน5 นาที
อ๋อโอเค นะสวัสดีครับ
กูมีเรื่องให้ช่วย
ครับว่าไงครับนะ เสียงระดับชัวร์เลย
ไม่ได้พูดไง
อ้าวโถ
บอกไปแล้วกับกูแป๊บนึงมีเรื่องใหญ่สุดๆใช่
ไปรถ เรื่องใหญ่เหรอ
เอามึงไปคนเดียวก่อนเรื่องใหญ่สุดๆเลย
ได้ครับนะ
สุดๆเลย
ได้ได้เอ้ยว่าเฮียบิลลี่อยู่กระดาษเขียวอะนะ
มึงคนเดียว
เอาครับผมคนเดียว ได้ครับ
มึงเป็น งานนี้เพื่อมึงเลยจริง เดี๋ยว
ได้ เดี๋ยวเร็ว
เดี๋ยวกูค่อยบอกอะไรแต่ว่ากูเลือกอะไร
ได้ ได้ครับ
แล้วออกตีคุกก่อนแล้วกัน
ได้ครับนะอ่ะเดี๋ยวคุยกันนะอีก5 ทีครับนะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ใช่ปะ
คือเราอะรีบเลยอะเราไม่เรียกอะ
เดี๋ยวพาออกซ่อมไปซ่อม
ฮะ อ๋อ
นะ
ฮะ
ลืมหนูอะ
อะไรเหรอ
อ่า
ลืมหนูเหรอ
นะครับ
มาคนเดียวไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
นะหนูขับพานะมานะบอกมาคน
นี่ นี่
อ่าอ่าเหรอ
เดียวไง
นี่นะพี่พ่อเลี้ยง
กูลืม
โอ้โห
เฉยๆนะ
สวัสดีครับ
ชื่อนายทาน
เวลากราบผู้ชายอายอ่ะก้มต่ำๆ คุกเข่าแล้วก็ยิ่งดี
จะได้มองเหรอ
บอกเลยได้แค่วันเดียวเท่านั้นแหละที่จะได้กราบแบบก้มต่ำๆอย่างเงี้ย
จะได้มอง จะได้มองเหรอ
หลังจากนั้นไม่มีแล้วจ้ะกูบอกกันได้แค่วันเดียว
อ่า
นี่ชื่อน้องมินครับนะผมกำลัง
สวัสดีครับใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ
ว่าที่แฟนอนาคตน้องเอง เป็นไง เป็นไง
หน้าขับ
ยศแล้วจะเป็นหน้าเขาเนี่ย
อ่ะ
อย่าเขาแบบนี้ดิใจคอไม่ค่อยดีเลย
อ่ะ
ทำไมขำจัง
มีอะไรจะบอกนะพ่อเขาเคยคั่วกับหนู
อะไรนะ
พ่อเขาเคยคั่วกับหนูช่วงนึง
ใครพ่อใคร
พ่อหนู
ไม่ต้องถามมึงอ่ะสมอนว่ามึง
เอาใครบ้างเหรอ
ไม่คั่ว
ไม่เอาใครบ้าง
กับกูมึงยังมาคั่วกูเลย
นะ ไม่มี
หญิงเย็ดแม่เอ้ย
อันนั้นเข้าคั่วเปล่า
3 นาทีครับนะแป๊บนึง
งี้โทนี่ก็ต้องกลับกับ น้าส่วนนี่เดี๋ยวพาไปส่งมิ้น
นะครับเรียกอะไรอ่ะ เรียกอะไรครับ
389ครับ โห
เผื่อต้องกิน เดี๋ยวลองนี้ไปหน่อย ฮัลโหล
ว่า
เฮียถามพวก NTR หน่อยดิใครมีขายจุด10ป่ะ ถ้าไม่มีใครขายบอกยืมยา3 เม็ดดิ
โอเคได้เดี๋ยวบอกให้เสียโทนี่
ยืมยา5 เม็ด5 เม็ดก็ได้
ไอโทนี่ยืมยา5 เม็ดได้ไหมเดี๋ยวมาคืน
เดี๋ยวเอามาคืนไป5 เม็ด
ใช่เดี๋ยว อยู่ที่ตู้อยู่ไหนอ่ะ ไอตู้มันไปไหนไม่รู้อ่ะมันอยู่ที่ตู้เสียบอก
แล้วพวกเราใครมีบ้างของเฮียมีบ้างของเต้มี
พี่ไม่มีพี่หมดเลยไอติ๊บมียาป่ะ5 เม็ดอะที่รถอ่ะ
เจรับปูนเป้า นารับปูนเป้า
ไอติ๊บมันไปดูให้เราแบบมา
ไม่รับ
โอเคครับได้ว่า
ได้ใช้ได้เลยไม่รู้ใช้ทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮัลโหล
ไปทำอะไร
ค่ะ
เหมือนเขาจะต้องไปประเทศนู้นกันนะ
มัน
ครับ
เดี๋ยวเขารีบกลับมาโอเคไหม
อันไหนซ่อมอันไหนซ่อม
อืม
เจนมันออกช่างแล้วนะ
รักนะคะ
รักเหมือนกันครับ
แล้วทำอะไรต่อมามีอยู่ป่ะมามีทำงานต่อป่ะ
มันมีไปหาคุณตาแล้วค่ะ
โอ้โห
อยู่คนเดียวอีกแล้วไม่เป็นไร
เอารถเขาไปใช้
ใช่เอารถไปใช้อยู่แล้ว
ได้เผื่อ เดี๋ยวรถเขาเบิกเขาไปให้เผื่อไปทำอะไรเล่นแต่ ห้ามไปจกปูนกับหนุ่ม
ไม่เอาไม่เอารถคันนั้น
ไม่เอาไป
แค่ขับมาช่วยทำงานก็ได้ค่ะ
อ๋อ ห้ามจีบหนุ่มเด็ดขาดแล้วห้ามหนุ่มมาจีบด้วย แล้วทำไมกูเดินก่อนอ๋อ
ไม่คุย
ประเทศกูเฮีย งานเยอะนะ ขอบคุณปืนเอ้ยขอบคุณปืนนะครับ เอานะ
เอาน้องไปแล้วเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไป นะครับ ไม่เสียงมันได้ยินเสียงรถ ไม่มีอะไร เจอกันกระดาษเขียวก็ได้เจ้
โอเค
ครับ เดี๋ยวไปส่งมาบอกน้องก่อน เดี๋ยวเขามานะโอเคเปล่า แล้วเดี๋ยวเขาไปทำอะไรที่นู่นเดี๋ยวเขามาบอกโอเคไหม
โอเคครับ
จุด10อีก3 นาทีเดี๋ยวเขาจุด10ไม่ได้พาไปด้วยครับมาฟังงานก็คืองาน ถ้าไปด้วยเดี๋ยวมันจะบอก เนี่ยนะครับเดี๋ยวนึงเอาให้ เจ๊เอาไปเจอกระดาษเขียวครับ
เอาโอเคมา
เจอกระดาษเขียว ไปกระดาษเขียวกัน
กูจะ intro ไว้ให้
ฮะ
มันขึ้นอยู่ความเป็นความตายของกูเลย ที่กูมาหามึง
ครับครับนะ
เลย
ทำไมครับ
คือกูจูนรถ วิ่ง100 ไมล์
ครับ
กลายเป็นวิ่ง40 ไมล์ แล้วกูหมดไปเป็นหมื่นแล้วด้วย กูลองเองแล้วสองครั้ง
ได้ เดี๋ยวไปโอเค
แล้วกูซึ่งกูทำอะไร ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมโอเคได้ครับ
ไม่งั้นอู่กูเจ๊งมันมีคู่แข่งอยู่ไอจีซัดอ่ะจำได้ไหม
อ๋อจำได้จำได้
มันเปิดอู่ข้างๆกู
ใช่เหรอ
เออแล้วแม่งจูนอย่างแรง
โอเค
แล้วคือกูอ่ะ แล้วคือกูจูนได้แค่40จากวิ่ง100นะ
เจอลูกค้าบึ้ม เร็ว
ลูกค้า
เร็วจัดจากเร็ว
กูเลยต้องบอกว่า
จากเร็วเป็นคาน
ก่อนที่จะจูนให้คนอื่นกูเลยต้องไปหามาหามึงก่อนว่า
ไอ้เฮียแม่งจับที
ได้ได้เดี๋ยวน้องไปถึงนู่นนะเขาแผนที่นู่นเลยแล้วนึงนะขอ
พี่เรียกอะไรน้อง
ขอได้เอาเลข279ขอได้ครับ เอา
พี่ลงมาแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยตีมอีกป่ะอีก2 เม็ดป้าขาด
พี่ปีเตอร์สวัสดีครับ
เร็ว น้ำขอครับนึงครับจุด10จะมา
โอเคโอเค
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวรอ
ฮะ พี่ว่าอะไรนะ
ไปเป้าฮัลโหล เขาไปขายจุด10รอบสุดท้าย
โอเคค่ะ
น่าจะไม่โดนจับ มั้ง
ไม่โดนหรอก พี่ปีเตอร์ว่าอะไรนะ
เอาไหมพี่เลี้ยง279 3 เม็ดโอเค
เอ้าเอ้า
ไม่เขาเคลียร์ถังเลย โอเคไป เฮ้ยตีฟเกินเม็ดนึง เฮ้ยกล่องแดงมีเป้าอะกล่องแดงมีป่ะเจฟกล่องแดงมีป่ะมีป่ะ ส่งมา279ขอหน่อย
นี่ใครขายยาบ้างอะตอนเนี้ย
นี่ผมเนี่ย
คนเดียวเหรอ
ใช่ แล้วพวกอย่างอื่น
ที่ขายเดี๋ยวเอามีแก๊งอื่น
พี่หลงมีคามาโชไม่ใช้ปะขอยืมเก็บของ
ดูลกๆไม่รีบไงรีบนะรออยู่นะก็รอเวลาก็บีบ
เป็นห่วงนะคะ
ครับแล้วเขารู้สึกว่ารู้แล้วว่านายจะให้เขาไปทำอะไร
อะไรเหรอ
เหมือนจะให้ไปจูนรถ ให้ไปจูนรถให้นะเขาไปจูนรถให้นาแป๊บเดียวเขากลับมา เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ
เป็นทุกอย่างจริง
จุดบั๊กแน่เลยวะพี่เห็นข้างหน้าสองจุดอะ
ไม่ข้างหน้าคือไม่ได้ขายไม่ได้บักชัวร์ ไปด้วยกันต่อ
เราขายจุด10เหรอ
เนี่ยมาแล้ว
จุด10
พันมือ สคริปต์เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็เดี๋ยวลองไปจูนครับลองดูจูนดู
บอกว่า
ฮัลโหลเฮีย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเราค่อยคุยกันมานะ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ไอเฮียมงเฮียวิน บอกเฮียหลงนะถ้าใช้คันนี้ใช้ได้เลยนะผมไม่ได้ใช้แล้ว มา
ไปดูดิ
ครับนะครับครับนะ
เจอแฟนเก่ามึงอะ
ใครเหรอ
อะ
มิลินเหรอ หรือใคร
เป็นคนที่นานมาแล้ว
แม่
กระถิน
เวลาไปทำบุญนะเออนั่นแหละ
เวลาไปทำบุญ
อ๋อ
ไม่ต้องไปเลย
เขาบอกผมว่าเป็นเพื่อนสนิทครับ
เฮ้ยเอศิลา
ไปละเดี๋ยว
บัตรดำพี่หมดอ่ะมีของทำบัตรดำไหมพี่วะ
ของทำบัตรด
ฟังเล่าเรื่อง
ำมี
ใบ
ลงแขกเหรอ
ไม่ใช่
มีครับ
เรื่องอะไร
ขอหน่อยได้ไหม
ที่เฉินเล่าให้มึงฟังอ่ะ
อันนึงนะต้องถามเฮียบิน
โอ้โหแม่งเล่าหลายเรื่องเหลือเกิน
ถ้าเฮียบินมีเอาเฮียบินไปใช้ก่อนได้ไหม
อะไรอ่ะ
เฮียบินมีพวกใบกัญชาไหม
มึงลองคุยกับมันดูดิแล้วมึงจะหา
เออเอาให้หน่อยเอาให้เฮียหลงหน่อยดิใบกัญชาโคเคน
ปัดหมดเหรอ
เฮียหลงเฮียหลง รถไม่ได้ใช้แล้วครับเดี๋ยวผมมาผมไปประเทศนู้นก่อนนะเจอนู่นครับ
โอเค
ครับ อืมรักนะ คะ เดี๋ยวเขารีบกลับมานะ
โอเคค่ะ
ทำอะไรบอกเขาด้วยโอเคเปล่า
ไอ้นี่แพ้มายัง
ไม่บอก
บอก
อะไรเรียกมายังครับจะได้อธิบายมัน
เดี๋ยวเขารีบมารีบไป เดี๋ยวเขามาเล่าให้ฟังครับ มา
ชิน
โทนี่ทำอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวไปประเทศนู้นแป๊บนึงครับเฮียเดี๋ยวมา
อะไรนะครับ
โอเค
ไปกันนะเดี๋ยวมาลงมา
ให้หลบโทนี่หน่อย
Hey, wake up. Hey, wake up.